ต้นทุกท่านสบายๆนะ นำมือลงได้นะแล้วก็สำรวมกายวาจาใจเป็นปกตินะสำรวจใจของเรานะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างมีความแช่มชื่นใจไหมนะเหตุตั้งแต่เช้าที่เราได้ถวายทานนะเราได้รับบุญอย่างเต็มที่หรือเปล่าเนาะเพราะบุญเป็นชื่อของความสุขถูกไหมถ้าใจของเราเนี่ยมีความสุขณปัจจุบันขณะก็แสดงว่ากำลังได้รับผลของบุญที่ทำอยู่ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องกลับมาเข้าใจความเป็นจริงของโลกนี้ด้วยว่า ทุกท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะหลีกพ้นไปจากความเจ็บไข้นะความเจ็บป่วยต่างๆรวมถึงความพลัดพรากจากการที่จะต้องจากโลกนี้ไป เวลาของพวกเราก็มีอยู่อย่างจำกัดเนาะวันหนึ่งเนี่ย24 ชั่วโมงจริงๆแล้วไม่นานนะถ้าเราเห็นคุณค่าของเวลานั้นๆรวมถึงเวลาที่อยู่ในโลกนี้ด้วย ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของการรักษาสุขภาพเนี่ยเขาก็เน้นไปที่ของเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมใช่ไหมซึ่งเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้มีร่างกายมีสภาวะใจแล้วก็จิตเนี่ยที่สามารถจะมีคุณภาพในการขับเคลื่อนชีวิตเนี่ยที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ขณะเดียวกันเนาะณปัจจุบันเนี่ย เมื่อมีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น แน่นอนว่าโอกาสที่พวกเราจะมีชีวิตอายุยืนเนี่ยก็เป็นไปได้มากพวกเรารู้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยอายุเฉลี่ยเนี่ยของคนเราประมาณกี่ปี ปัจจุบันนะประมาณ80ปีแล้วนะ ในยุคก่อนประมาณ70กว่าๆตอนนี้80แล้วแล้วมีแนวโน้มที่จะอายุสูงขึ้นอายุเฉลี่ยเนาะที่เราจะอยู่ได้ ก็เห็นว่าที่วัดเราเนี่ยทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะจากการที่เราไม่ได้ดูแค่สุขภาพภายนอกแต่ดูสุขภาพใจจากการที่ได้ปฏิบัติธรรมตามแนวทางของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จที่ท่านได้แนะนำไว้ ขณะเดียวกันในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถึงแม้จะสุขภาพดีแค่ไหนเราก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้เป็นธรรมดา อย่างอาจารย์เนี่ยถือว่าเวลาเดินไปเจอใครทุกคนก็จะอาจจะกลัวๆนิดนึงว่าเหมือนจะมาจ่ายยาใช่ไหมแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะอาจารย์เองก็ไม่ได้ชอบจ่ายยาเหมือนกันเพราะด้วยว่าเราได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านเนี้ยเราก็รู้ว่ายาเนี่ยก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งข้อจำกัดก็คือโทษเหมือนกัน อย่างไรก็ตามขณะที่เราได้นำยามาใช้ตามที่ คุณหมอหรือผู้ศึกษามาท่านศึกษามาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าท่านต้องปรับขนาดให้มันเหมาะ สามารถที่จะรักษาได้และมีประโยชน์สูงสุดรวมถึงมีโทษน้อยลงไปด้วย แต่จะดีกว่าไหมถ้าพวกเราเนี่ยกลับมาสุขภาพแข็งแรงกันด้วยการป้องกันโรคก่อน นะ คราวนี้พอพูดถึงเรื่องความเจ็บไข้เนี่ย อาจารย์ก็กลับมาคิดว่าเอ๊ะเมื่อครั้งพุทธกาลเนี่ยพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องความเจ็บป่วยไว้อย่างไร พวกเราสงสัยไหม สงสัยเนาะแต่ไม่ค้นใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์ค้นมาให้แล้วก็หลังจากที่จบไปแล้วเนี่ยเราสามารถมาเปิดตู้พระไตรปิฎกได้นะที่ข้างๆนี่เองเล่มที่20นะเป็นพระสูตรที่ชื่อว่าคิลานสูตรว่าด้วยคนไข้และบุคคลผู้เปรียบด้วยคนไข้ พวกเราตั้งใจฟังเนาะ คิลานสูตรว่าด้วยคนไข้และบุคคลผู้เปรียบด้วยคนไข้ ข้อ 22 ภิกษุทั้งหลาย คนไข้สามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก คนไข้สามจำพวกไหนบ้าง คือ 1. คนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะ หรือไม่ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะก็ตาม ได้ยาที่เป็นสัปปายะ หรือไม่ได้ยาที่เป็นสัปปายะก็ตาม และได้คนพยาบาลที่เหมาะสม หรือไม่ได้คนพยาบาลที่เหมาะสมก็ตาม ย่อมไม่หายจากอาพาธนั้นได้เลย ประเภทที่หนึ่งเนาะ คนไข้บางพวกนะ ได้โภชนะที่สัปปายะ หรือไม่ได้โภชนะที่สัปปายะ คำว่าสัปปายะในที่เนี้ยท่านหมายถึงมีประโยชน์ ก่อให้เกิดความเจริญ คนไข้ประเภทที่หนึ่งนะ ได้โภชนะที่สัปปายะบ้าง ไม่ได้โภชนะที่สัปปายะบ้าง ได้ยาที่สัปปายะ หรือไม่ได้ยาที่สัปปายะ แล้วก็ได้คนพยาบาลที่เหมาะสม หรือไม่ได้คนพยาบาลที่เหมาะสมก็ตามเนี่ย ก็ย่อมไม่หายจากอาพาธนั้นไปได้เลย คนไข้ประเภทที่สองเป็นอย่างไร 2. คนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะ หรือไม่ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะก็ตาม ได้ยาที่เป็นสัปปายะ หรือไม่ได้ยาที่เป็นสัปปายะก็ตาม และได้คนพยาบาลที่เหมาะสม หรือไม่ได้คนพยาบาลที่เหมาะสมก็ตาม ย่อมหายจากอาพาธนั้นได้ ประเภทที่สองเนี่ยก็เงื่อนไขเดียวกันแต่หายถูกไหมหายจากอาพาธนั้น และประเภทสุดท้าย ประเภทที่สาม คนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะ จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้ยาที่เป็นสัปปายะ จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย และได้คนพยาบาลที่เหมาะสม จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย บรรดาคนไข้สามจำพวกนั้น คนไข้ใดได้โภชนะที่เป็นสัปปายะ จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้ยาที่เป็นสัปปายะ จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย และได้คนพยาบาลที่เหมาะสม จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย เพราะอาศัยคนไข้นี้แล เราจึงอนุญาตอาหารสำหรับภิกษุไข้ อนุญาตยาสำหรับภิกษุไข้ และอนุญาตคนพยาบาลสำหรับภิกษุไข้ ก็เพราะอาศัยคนไข้นี้ คนไข้แม้อื่นๆ ก็ควรได้รับการพยาบาลด้วย คนไข้สามจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลกฉันใด บุคคลที่เปรียบได้กับคนไข้สามจำพวกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน แลมีปรากฏอยู่ในโลก เหมือนพระองค์จะทรงตรัสถึงคนป่วยใช่ไหม แต่เป็นการเปรียบเทียบนะ ว่าคนป่วยเนี่ย คนไข้มีอยู่3ประเภทฉันใด ผู้ที่เปรียบได้กับคนไข้ก็มี3ประเภทเหมือนกัน ลองดูซิว่าเราตกอยู่ในประเภทไหนหรือเปล่านะ 1. บุคคลที่เปรียบได้กับคนไข้3จำพวกไหนบ้าง คือ 1. บุคคลบางคนในโลกนี้ ได้เห็นตถาคต หรือไม่ได้เห็นตถาคตก็ตาม ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ หรือไม่ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ก็ตาม ย่อมไม่หยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนดในกุศลธรรมทั้งหลาย 2. บุคคลบางคนในโลกนี้ ได้เห็นตถาคต หรือไม่ได้เห็นตถาคตก็ตาม ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ หรือไม่ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ก็ตาม ย่อมหยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนดในกุศลกรรมทั้งหลาย 3. บุคคลบางคนในโลกนี้ ได้เห็นตถาคต จึงหยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนดในกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อไม่ได้เห็นย่อมไม่หยั่งลง ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ จึงหยั่งสู่ความเห็นชอบที่กำหนดในกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อไม่ได้ฟังย่อมไม่หยั่งลง บรรดาบุคคลสามจำพวกนั้น บุคคลใดได้เห็นตถาคต จึงหยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนดในกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อไม่ได้เห็นย่อมไม่หยั่งลง ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ จึงหยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนดในกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อไม่ได้ฟังย่อมไม่หยั่งลง เพราะอาศัยบุคคลนี้แล เราจึงอนุญาตการแสดงธรรม ก็เพราะอาศัยบุคคลนี้จึงควรแสดงธรรมแก่บุคคลแม้เหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่เปรียบได้กับคนไข้สามจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก คิลานสูตรที่2จบ นะนี่ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในเมื่อครั้งพุทธกาลเนาะ หลายท่านปรารถนาที่จะรู้อย่างนี้เนาะ น่าจะได้ทำบุญมาก่อนไปเกิดในครั้งพุทธกาล ไม่เป็นไรนะ เรายังเกิดทันในครั้งที่มีคำสอนของพระองค์อยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย แม้จะมีคำสอนอยู่ แต่เราได้เข้าไปศึกษาหรือเปล่า ได้ไปเรียนรู้ไหมอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องกลับมา เรียกว่าขวนขวายในฐานะที่เราเนี่ยยังมีโอกาสได้พบคำสอนนะ ในส่วนของคนไข้เนาะ เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความเชื่อที่บอกว่าไม่ฉันยาไม่ทานยาก็หายเองได้อะก็มีปรากฏตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลนะ บางทีบอกว่าทานยาก็ไม่หาย ก็เป็นเรื่องปกติ มันเป็นสัจธรรมความจริง แต่ที่ พระองค์บอกว่ามีอยู่3จำพวกเนี่ยเพราะว่ามีกลุ่มหนึ่งที่ ต้องได้สิ่งที่มันเหมาะสมสัปปายะเนี่ยก็จึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุเนี่ยได้ ฉันยาบ้างละนะมีภิกษุที่อาพาธที่คอยดูแลพระอาพาธบ้างละ ก็เพราะอาศัยคนเหล่านี้ก็เลยอนุญาต กลับมาที่เรื่องของธรรมะก็เช่นเดียวกันเนาะบางท่านเนี่ยไม่ต้องมีการ เรียกว่าขัดเกลาอะไรมากมายเขาก็อยู่ในหนทางของการปฏิบัติธรรมมีกุศลธรรมเป็นที่ตั้งในการดำเนินชีวิต แต่กลับกันเนี่ยบุคคลบางพวกเนาะก็ต้องอาศัย การได้เห็นพระตถาคตคือได้เห็นพุทธองค์ได้เห็นคำสอนของพระองค์ถึงจะสามารถที่จะมีความเห็นที่มันถูกที่มันตรงได้ สิ่งนั้นก็เลยทำให้พระองค์เนี่ยทรงได้ แสดงธรรมนะตรัสสอนที่พวกเราได้ฟังธรรมในวันนี้ มาถึงตอนนี้พวกเราได้อะไรจากการฟังไปทั้งหมด อาจจะได้ความเบื่อก็ได้เนาะไม่แปลกแต่ก็ต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะความเห็นนั้นมันถูกหรือเปล่าการที่เบื่อกับคำสอนที่พระองค์ทรงตรัส ก็ต้องกลับมาทำความเห็นมันตรงว่าจริงๆเราต้องอดทนในการที่จะรับฟังในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยเพราะวันหนึ่งที่ เรียกว่าเราต้องยืนด้วยตนเองเช่นต้องกลับมาศึกษาด้วยตนเองวันนั้นเนี่ยไม่มีใครมาบอกมากล่าวธรรมอย่างง่ายและ เหมือนในครั้งนี้เนาะที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านจากเราไปแล้วอย่างเงี้ย ท่านก็ยังมีเมตตามีความกรุณาอย่างใหญ่ที่ได้ฝากหลักสูตรที่สำคัญไว้ อย่างหลักสูตรสมาธิต่างๆรวมถึงได้ฝากบุคลากรเนาะที่เป็น บุคคลธรรมทายาทอย่างอาจารย์เจ้าคุณหรือพระภิกษุทุกๆรูปเองที่ตั้งใจจะสืบสานงานของพระอาจารย์หลวงพ่อ และท่านทั้งหลายนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะก็ควรกลับมาขวนขวายในบุญในกุศล เติมความเห็นให้มันถูกในทุกวันอย่างน้อยในหนึ่งวันเนี่ยควรจะต้องมีการรับฟังธรรมเนาะ แล้วใครที่มาวัดศรีรัตนารามก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญเพราะเราได้ฟังธรรมอยู่ทุกวันอยู่เนืองๆก็สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อที่เคารพรักของพวกเราเป็นพระปัจจัยพวกเราทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้จงสำเร็จได้พ้นจากสังสารวัฏกันทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สา
สาธุ
ธุ